และ
พ่อแม่พี่น้องครับ และนี่คือคู่ชิงของเราในปีนี้ครับสุรารักษ์ FC พบน้องเชลซีฮิมฮิมแม่สอด นี่คือการแข่งขันในนัดสุดท้ายครับทุกท่านครับ เกมการแข่งขันครับกฎกติกาในนัดชิงชนะเลิศ ครึ่งละสามสิบนาที สามสิบนาทีครับหากทั้งสองทีมยังเสมอกันอยู่ เราจะมีช่วงการต่อเวลาพิเศษ อีกครึ่งละเจ็ดนาที
ถูกต้องครับน้องบอล
และกฎกติกาพิเศษครับ ในช่วงชดเชยเวลาการแข่งขันครับหรือ ช่วงการเล่นต่อเวลาพิเศษ หากนักกีฬาสโมสรใด ยิงประตูได้ จะถือว่า จบเกมการแข่งขันทันที
เหมือนคล้ายๆกดโกลเด้นโกเลย
นี่คือกฎโกลเด้นโก
อ่า
และถ้าหากนักกีฬาทั้งสองทีมยังไม่สามารถยิงได้ในช่วงต่อเวลา
ครับ
เราจะต้องตัดสินด้วยการดวลลูกโทษ
ถูกต้อง
ใน ช่วงโค้งสุดท้าย
และวันนี้ครับก็ยกหน้าที่ให้กับนักพากย์ สองหนุ่มไฟแรงอย่างทางด้านบางนาจัดให้และจานัทสายบันเทิงครับขอบคุณมากครับ
สาม
สอง
หนึ่ง kick off ปูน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 สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่สนามพอสเปอร์บางบอนห้า
อยู่กับรายการ เก้าสิบนาที X เจาะลูกหนัง xPBDSxTurnpro Survival ครั้งที่สี่ครับ
เอาละครับมาเก็บการแข่งขันในคู่นี้ครับเป็นการพบระหว่างทางด้านของสโมสรสุรรักษ์ FC
นี่แหละครับของดีจากจังหวัด
อุบลราชธานีครับ
วันนี้พวกเขาครับต้องชิงเงินรางวัลครับมาสูงสุด ห้าแสน บาท
อ่าฮะ
กับสโมสรจากภาคอีสานเช่นเดียวกันจากจังหวัด
ชัยภูมิ
ในนามของ
น้องเชลซี
เอกกับ หิมหิมแม่สอด
อ่าฮะ
เอาละครับเปิดเกมมาครับนี่แหละครับทักทายแล้วก็ทายทักไปไม่ผ่านเด็กชายกิฟซี่วันเฉลิมยิ่งเลยก็ยิ่งเลยก็ยิ่งยง
เอาละครับเกมซี่ครับเป็นการประดับขวาครับโยกมาได้เดชสามเรือนนะของเด็กชายมิสเตอร์อาเล็ก
นี่แหละครับอาเล็กมาสุกเนี่ย
อ่าฮะ
โอ้โหเอาละครับพี่น้องครับต้องมาดูครับการแข่งขันแบ่งออกเป็นสองครึ่ง
ครึ่งละเท่าไหร่
สามสิบนาที
นี่ครับมา
เจ้าตัวแน่นอน
เอาละครับมาสามประตูนี้ครับเบบอลมาหนึ่งสองครับจับกระชากรากเข้าในไหลเข้ามามาไงใช้ใช้
เรียบ
ไว้
เรียบ
ไว้
ยังเยอะ
โอ้นี่ครับจังหวะสุดท้ายครับเป็นหน้าของนี่ครับกิติพงษ์วงมา
และตรงนี้วสินครับมาบอกว่า
โอ้ ฟาว
เสียแล้ว
ดูหนองกระลอก
เอาไปเลยสิบรางวัล
เอาละครับมาสำเร็จตรงนี้ครับต้องมาดูครับฟรีคิกมาสำเร็จนะของจิรเดช
นี่แหละครับซ้ายเดปลายซ้ายหมอลำ
อ่าฮะ
เอาละครับนี่แหละครับไอ้หนุ่มหน้ามนคนภาคอีสาน
เอาดิ
โอ้โหขวาสุดมุมธงจ่ายยัดมาแล้วก็เรียบ
เฮียแล้ว
โก แถ่แถ่แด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 ่
แต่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 อะโปถึงถึงอะโปถึงถึงอะโปถึงถึง
โป โป๊ะถึงถึงเอาแต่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 
แต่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 อะโปถึงถึงอะโปถึงถึงอะโปถึงถึง
โป๊ะโป๊ะถึงถึง
บ้าปังปังปั
ป้าป้ามาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องมาแล้วเด้อ
ง เฮียแล้
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับของดีจากอุบีราชธานนท์
ว อุบลราชธานี
มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อ
เอาละครับไม่ว่าน้อยว่าไงออกมาที่มิสเตอร์อเล็กเข้าขวาดึงกันไหนไหลมาปัง
ปัง
ยังอยู่
โอ้ย
สายฟ้า
ยิงดี
หมี
ประตูแล้วก็เฮ้ย
เฮ้ย โอ้
ใครเห็นก็ว่าเข้า
ใครเข้าก็ว่า
ครับนี่ครับพระมหาแซมมวลนี่แหละครับพระมหาแซมมวลจากนี่แหละครับสกลนคร
เอาละครับมาเอ้ยปีนี้ใครแชมป์วะ
ถูกต้อง
เอาละครับปีนี้ปีแรกอีสานแน่นอนเฮ้ยโก
เฮ้ย
ไม่เข้า
ยังอยู่
ไอ้เหี้ย
เหลือ
กูคิดว่าเข้า
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะน่ะ
มึงเห็นเข้าปะล่ะ
กูเห็นว่าเข้านะ
กูก็เห็นว่าเข้า
อ้าวชิบหายแล้ว
สามประตูนี้ครับไปกันตอนเริ่มเลยครับใหม่ครับเรือตีบอลโดน
กลับมาใหม่ครับแต่ทีมคันครับมาถึงในสนามจะหลอกเรา
อ่า
แต่เมียบางนานไม่เคยหลอกบางนานเลย
ว่ายังไงครับเราตัวไม่รีบไม่ร้อนต้องการที่แค่ตึ๊ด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 ตรงเดียวเฮ้ย
มา
ชามัว
เฮ้ย
ชามัว
ของแท้
ขอมัวได้ไหม
โอ้โหแล้วตุนครับนี่แหละครับแข็งทุกอย่าง
ยกเว้น
กระเจียว
ไหลมาจังหวะนี้อเล็ก
เฮ้ย
ใจซ้ายเข้าเฮ้ย
เฮ้ย เฮียพระคุณเจ้าจากสกลนครเหนียวชิบหายเลยว่ะ
ที่เมื่อกี้กูทิ้งของมึงไปที่บอกว่าไม่ไปไทยลีกอ่ะ
อ่าฮะ
ไอ้นี่เขาบอกว่าเลิกภาคเถอะเขาว่ามึงเลิกภาคเถอะ
มึงจ้างกูดิ
เออมึงจ้างกู
อ่าเอาละครับกลับมาเดินต่อครับตรงนี้ครับ corner kick แล้วยกมา
เฮียแล้วเฮ้ยชามวน
เฮ้ย โอ้โหพัดโอ้โหลูกนี้พระชนกับฆราวาส
โอ้
โอ้โหเดี๋ยวดูก่อน
เลิกดูในนี้เขาบอกว่าเลิกดูง่ายกว่า
ครับ
ลานจอดรถมันกว้างพอไหมเขาบอก
ตำนานไทย
อย่าโยเฮ้ย
แล้วก็ โอ้โห
จะใช้คำว่าตำนานในตอนนี้เขาไปแล้ว
ตำนานที่ยังมีลมหายใจ
โอเค
เอาละครับโอ้โหล่าสุดทาง Facebook เนี่ย สองหมื่นหกพัน ส่วน YouTube โอ้โหนี่ครับมา หนึ่งหมื่นสองร้อย คนดูรวมกันตอนนี้ผู้ชมที่หลั่งไหลก็มาไลฟ์สดกับตอนนี้ครับรวมกันเกือบ สี่หมื่น แล้วบางนาน
อ่าปั๊บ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 แพ้วลอม ตุ้ง ไหลมาใช้ขวาเฮ้ย
แล้ว เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเต็ม
โอ้โห
เต็มเต็มหน้าเต็มคอเต็มคอ
เต็ม เต็มอะไรนะ
คอ
พลักเลย
เจ็บนัก
เอาแล้วนะครับ
มีพื้นที่และจังหวะนี้ใช้ขวา
เฮ้ย
ไว้เรียบเฮ้ย
เรียบโก
โอ้
มาแล้วเว้ย
มาแล้ววะ
มาแล้วเว้ย
มาแล้ววะ
ไม่ได้มาแต่ของเขา
ของเราก็มาตาลาลา
เอาละครับพี่น้องครับตอนนี้สถานการณ์กลับมาสมันเกอร์
เสมอกัน
ที่สกอร์
หนึ่งประตูต่อหนึ่งจ้า
เอาละครับล่าสุดมาคนยิงก็ดีใจทุลักทุทง
พร้อมแล้ว ลุดออกหลังไปขอบคุณพี่ผู้ชายเสื้อขาวด้วย
ขอบคุณขอบใจ
แล้วก็หมดเวลามาดูความสุขกันต่อเลย
ขอบพระคุณมาก แล้วก็รถไข่ครับรีโวสีขาว เก้าสี่ศูนย์เก้า จอดอยู่ด้านหลังซอยกลางขยับรถด่วนครับขอบคุณมากครับไปกันต่อ
น้ำเข้าปากเอาปากเขาสิงเอาเยอะเหรอโจโจ้
เอา
อ๋อบอแจ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเบรกให้
อ่า
โอเคไม่ใช่ไม่ใช่สองมาตรฐานฉันไม่ชอบแก ใช่ใช่ อย่างนี้
เอาละครับออกหลังไปครับ
เอาละครับไม่ครับสายลุงครับแทงบอลมาด้านหน้าออกมาดิเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
จักรยานอากาศ
ลุงกบไปไหนลุงกบ
ลูกกบไปไทยลีกเลย
โอเค
แต่เมื่อสักครู่นี้เกือบได้ไปโรงพยาบาลแล้ว
โอ้เอาละครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับมาในวัยสี่สิบบวกบวกลงมามีแอคก็ได้นะลุงกบนะ
โอ้โหแล้วก็
แล้วก็
เป็นทางด้านรัตพงษ์พรหมลาววิ่งเข้ามามองบรรจงปั่นด้วยขวา
ไอ้ทอง ไหลเข้ามาวัฒนไงจะไปต่อได้หรือไม่ออกมาที่ลุงกบสุดเชาสุดเชาไหลมาใช้ขวาโก้
โก้
ยังโย
เอาละครับมา
อเล็กจีจีจีมาใช้ขวา
แล้วก็
ใช้ขวา
แล้วก็
ไหลมา
เอาละครับเนมินบดุงศักดิ์โพนาครับยังไงก็จังหวะนี้ก็จดจดจ้องมองแล้วข้างในไหลมาเสาสองแล้วก็
เฮียแล้ว
โก
ฮีโอ ฮีโอ
ฮีโอ เป็นทางด้านตำนานอดีตทีมชาติไทยอย่างทางด้านสุชาว
โนโน
แล้วก็ต้องเสนอคำนี้เลยครับพ่อแม่พี่น้องครับขอเสนอคำว่า
ว่า
คดี
พลิก
แต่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 
แต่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  เฮ้ยยา
ยังอยู่
โอ้โหนี่ครับจังหวะประคู่ครับมาแกะจากตีนเลยกูเหลือจะเชื่อ
เอาละครับจังหวะนี้ก็จะได้สวนขึ้นมาใหม่ครับจังหวะนี้ก็ขยับออกมาจะได้ขวาไถขึ้นมาลูกนี้แล้วก็ปัง
ปัง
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 ยังอยู่
เอาละครับมาหนึ่งหมื่นครับเริ่มฮึดเริ่มวิ่งเริ่มใจแล้วสัปนี้บ่ายมาบุญเทวจากนักอเล็กอเล็กบอกว่าแขกป๊อกก็พร้อมแล้วแล้วก็ฟาว
เสียแล้ว
นี่ครับแดนลุกครับทุกกรณีครับรอสัญญาณนกหวีด FC เอาละครับว่าไงครับพวกเขาจะได้หรือไม่ชาวประจำวันนี้จับแล้วพลิกครึ่งแล้วดึงว่าไงเข้าขวาไหลมาปัง
ปัง
จุดโทษ
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โหนี่ครับแม่
กูว่าแล้ว
อีลุกบอกว่า
บอกว่า
โอ้โหนี่ครับลูกนี้อีลุกบอกจานดูวีอาร์ก่อนไหม
เอาแล้วครับมานี่ครับจังหวะแต่ตอนนี้ผู้ตัดสินชี้ไปเป็นจุดโทษแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าครับ วี อาร์ ครับนี่ครับอีกหนึ่งกฎกติกาที่นำเรามาใช้จะเข้ามาแทรกแซงในการตัดสินก็ต้องมาดูว่าผู้ตัดสินจะพิจารณาและออกมาเป็นยังไงครับ
ตุงตุงตุง ตูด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 ุง
จ้า
ตุง ดุงตุง ดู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 ดุง ตุงตุงตุง ดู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 ดุง ตุงตุงตุง ตุงดูดูดูดุง วี อาร์ ครับฟังครับ
ครับภายหลังการพิจารณาของผู้ตัดสินจากการเป่าจุดโทษไม่จุดโทษนะครับภายหลังจากการเช็ค วี อาร์ แล้วผู้เล่นหมายเลขสิบนะครับสี น้ำเงินนะครับ ทำผิดกติกาโดยการหนีบผู้เล่นหมายเลขสามสิบเจ็ดครับลูกนี้พิจารณาเป็นจุดโทษครับ
จุดโทษ
เอาแล้วพ่อแม่พี่น้องครับ คู่นี้เล่นกันไปเล่นกันมา เหมือนกับการปิ้งปลาเลยครับไอ้เหี้ยปิ้งตั้งนานแล้วสัตว์ยังไม่สุกเลยทีเดียวพลิกแล้วพลิกอีก
ไปเรียบร้อย
ว้าวแล้วครับพ่อพี่น้องครับตอนนี้สถานการณ์กลับมาสมันเกอร์
เสมอกัน
ที่สกอร์
สองประตูต่อสองครับพี่น้อง
เอาละครับนี่ครับล่าสุดครับหลักชมพูพฤกษ์ครับมาผัดกันนั้นผัดกันตามผัดกันนำผัดกันตามตอนนี้สถานการณ์เหม่อๆกันอยู่แล้วออกมาที่สายลุง
อะไรครับสายลุก
เฮ้ย
โอ้
ยังอยู
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
่ เอาแล้วครับนี่ครับมาสมศักดิ์สมศรี
สมศักดิ์นี่เป็นไร
เป็นพี่
จะสมศรี
เป็นน้อง
เอาละครับนี่ครับใครจะพี่ใครจะน้องแต่ที่โลโลครับณเวลาตอนนี้ต้องการแค่ตุ้งเดียว
เอาละครับตรงเดียวจะเป็นของใครครับจะมีสกอร์เพิ่มเติมหรือไม่ยกมาตรงนี้ก็แล้วสะบัดลูกนี้เรียบ
เรียบ
ยังอยู่
เอาละครับสามประตูนี้บอลหลังไปครับบุญสินครับให้ไปต้องเล่นจากก่อจุดโทษครับ
เอาละครับจะได้เปิดเกมขึ้นมาครับเด็กชายนี่แหละครับแซมมวลอม
แล้วก็
ลูกนี้
ใช้ขวา
มาเรียบ
ยัง
เฮ้ย
ไว้
ใครเห็นก็ว่าเข้า
ใครเข้าก็ว่าเห็น
เอาละครับสิ่งที่เห็นมักจะไม่ใช่ครับส่วน
และสิ่งที่ใช่
มักจะยังมองไม่เห็น
เอาละครับมานี่ครับต้องมาดูกันต่อครับสิ่งแล้ว
ยิงดี
บี ลุ้น
แล้ว
ใช้ขวา
หลุดออกหลังไปครับยังคงได้บุกเข้าใส่อย่างต่อเนื่องครับเป็น
นี่ ยังอยู
และเคลียร์มาไม่ดีครับเวลายุทธหรือว่ากิฟซี่เก็บได้ใส่ด้วยซ้ายตวัดมาเข้ามือทางแฮกกาแล็กซี่มองการไกลขว้างยาวๆวีแล้วก็วีแล้วก็วีแล้วก็วีปื้มมาไม่ผ่านนะซูสารและฮะ
่ เอาละครับส่งลงมาใหม่ครับณัฐวุฒิครับยืนคู่กันนะของเด็กชายมีลุ้น
เปิดดี
พร้อมพร้อมแล้ว
เอาละครับมาดูครับจังหวะนี้ครับมาสู่ชาวนุ่นนุ่มครับลูกนิ่งเปิดโคตรแม่นแล้วก็เรียบนี้
แล้วก็เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ยังอยู่
แล้วก็
โอ้โหเอาละครับมายังทำอะไรไม่ได้ยกยาวมาจังหวะนี้ก็หลุดออก
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอเสา
บัตรช็อป
ไอเสา
จังไรของเด็กชายแฮกอนุรักษ์ชมพู
พึก
ชมพู
พึก
แล้วก็
เปิด
ยาวขึ้นมาจังหวะนี้ตีบอลไหลก็มาวันไงดึงเข้าขวาไหลเข้าในวันไงจะได้หรือไม่แล้วก็หมด
เว้
รอ
เอาละครับพักกันประมาณสักสามนาทีบางนาน
เอาครับมากลับมากันเริ่มเกมการแข่งขันต่อครับประธานสามประตูนี้วันไหนใช้ขวาเฮ้ย
เรียบ
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังอยู่
เอา
ยังอยู่
และจังหวะนี้ก็เล็กจิมส่งต่อมาที่กิฟซี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่ใช่
โอ้โหตากล้องเกือบหงายท้อง
เอาละครับมาสามประตูนี้บอลหลุดหลังไปผู้สินครับให้ลูกตั้งเล่นจากกรอบจุดโทษครับ
เอาละครับ
แล้วล้อ
ซ้ายสายฟ้า
เอาเลย
แล้วระยะค่อนข้างจะไกลครับมาฟรีคิกของชอบของเขา
และจังหวะนี้วิ่งเข้ามาวัฒนชัยชั
โอ้ย
ยเฮ้ย
ยังอยู่
โอ้มิสเตอร์ซามูเอล
ก็บอกก็มาดีครับก็มาดีครับ
เอาละครับเรื่องความนิ่งครับต้องไว้ใจเขา
นี่แหละครับถ้าลูกพ่อเจ้าวาดบินตลปัดปัดออกไปได้ไหลเข้าซ้ายทะแยงกลับมาและจังหวะนี้ผู้สินไม่ว่าอะไรครับสวนกลับมาเดินต่อเอาละก็น้องเชลซีขึ้นมาสี่ต่อสาม สี่ต่อสาม สี่ต่อสามอ่ะสามต่อสี่อ่ะสี่ต่อสาม
แล้วก็ชัยชัย
หลุดออก
หลังไป
หลุดออก
หลังไป
สวนป่าเขาชะอางส่งเข้าประกวด
สวัสดีพี่ก๊อฟครูซัพพอร์เตอร์ด้วย
โอ้โหท่านนายกสมาคม
นี่ เฮ้ย
เป็นคนทีซ่า
โอ้โห
มาอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ซ้ายมือนั่งกับพื้นแล้วนายกกู
โอ้โห สวัสดีด้วยท่านนายก
นี่ครับนายกสมาคม นั่งเสือวันนี้นั่งเสือนั่งศาสตร์นั่งศาสตร์
โอ้โห นั่งนั่งเสือนั่งเอาเอาแล้วครับลูกนี้เฮ้ย ยังอยู่แล้วก็ หมด เวลา
เตรียมสถานที่
เอาครับกลับมารับชมครับเกมการแข่งขันครับในครึ่งเวลาหลังครับพี่น้อง
อ่า อ่านี่ครับมาเกมการแข่งขันในที่ครึ่งเวลาหลังในช่วงทดเวลา
บาดเจ็บเจ็ดนาทีสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับพี่น้อง
เออเขาเรียกว่าเวลาพิเศษโกลเด้นโก
เอาละครับสามประตูนี้ครับต้องมาดูครับใครยิงก่อนชนะครับสามประตูนี้แต่ถ้ายิงไม่ได้ไปลุ้นยันจุดโทษ
นี่ครับเราเขาเรียกว่าเอากฎยุค เก้าสิบ มาใช้ต่อเลยนะ
เอาละครับนี่ครับมาเขาบอกว่ากติกาอะไรวะไม่เล่นให้จบ สอนสุระรักครับ
นี่ครับมาจะได้ลูกทุ่มทุ่มสั้นๆมาที่อเล็กครับย้อนกลับมาใหม่ใครไม่ได้เก้าเหรอกระชากลากกันเหลือสักว่าเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ยา
โอ้โหนี่ครับเป็นหน้าของผู้รักษาประตูครับแฮกกาแล็กซี่อ๋อคาน
โอ้โหแม่ ไอ้คาน
คานพี่คานโดนคานเหรอ
โอ้โหคานคาน
โอเคพี่โดนคาน
แฮกไม่โดนนะแฮกสุราลักษ์
เอาละครับสามประตูนี้จับขยกยกยาวไปหน้าออกมาขวาเข้า
เก้า
โอ้โห
ไอ้ลูก
เงี้ยโคตรเจ๋ง
ไอ้เจ็ดแปด
โอ้โหนี่ครับสามประตูนี้แล้วใช้ขวาอากง
ไอ้ย ไอ้ยังไม่ผ่านแล้วบอกเฮ้ยอเล็กมีสองอเล็กเลยเหรอ
อ่าฮะ
แล้วก็มาตะกุติกับอเล็กซานเดอร์ไม่ผ่านสายลูกจับขยับมาไม่ดีลั่นไปเสียแล้วหลุดออกข้างไป
เมกาบาดเจ็บครับดูเพื่อนก่อน
ดูเพื่อนสักครู่ มาใครล่วงลงไปบางนาน
เขาบอกว่าชัยภูมิไม่ได้มี
รัตพงษ์พรหมรา
เอาละครับสามประตูนี้ทุกทงยกยาวไปหน้าสอดมาปัง
เฮ้ย
ยังอยู
ไม่ผ่านแล้วแพ้กาแล็กซี่แล้วควางยาวมาที่เดลกระเดลกระเดลกระเดมี
่ เอาละครับเดบินว่าพดุงศักดิ์พลหน้าไปกับ
ว้
ไปแล้ว ลูกหยิบดึงเข้าขวาหลังก็ได้ครับแล้วยิบนี้คว้าลงไปผู้สินเป่าว่า
ทะดาดาดา
ทะละลานทานทานทาน
ดาดาดา ทะดาดา
ทะละลานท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 า
ดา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 
น
ใจเย็นวัยรุ่น
คนไทยอย่ายอมกัน
ยอมดิสัน
บอสนัดถอยเลย
ถอย
โอเคบอสถอย
ถอย
ดีกว่า
ดีกว่า
ไม่เอา
ไม่เอา
ดีกว่า
นี่ครับมารอสักครู่ ผู้สิงห์กำลังพิจารณาดูใจเย็นๆไอ้หนู
โอเค
อยู่ให้เขารัก จากให้เขาอะไร
และเป็น วี เอ อาร์ ของน้องเชลซี ไอตัวนี้รู้เยอะเลยนะ
รู้เยอะเหรอ โอ้โหอ้าว
เฮ้ยเอาพี่หนุ่มไปไกลเลยกูไม่ชอบนะ
หนุ่มเอนจอยแย่งเมียผมไปเอ้ยแย่งแฟนผม
เฮ้ย กูกูไม่ใช่อีดี
ไอ้เหี้ยตกใจเลยสักกี้
ครับภายหลังจากการเช็ค วี เอ อาร์ นะครับเรื่องของจุดโทษไม่จุดโทษนะครับลูกนี้เป็นการทำฟาวล์นอกเขตนะครับแล้วก็ยังเช็คในกรณีที่เป็นใบเหลืองหรือใบแดงนะครับ ผู้ตัดสินพิจารณาว่าลูกนี้นะครับมีการทำผิดกติกานอกเขตจริงนะครับผู้เล่นหมายเลขห้าจะต้องถูกค่าโทษไม่ครบองค์ประกอบของการป้องกันโอกาสการเป็นประตูอย่างชัดแจ้งเพราะว่ามีผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเก้าอีกหนึ่งคนครับไม่ครบองค์ประกอบของด็อกโซครับ
โอ้โห ยิบเลยนะจาน
อ่ามันต้องชัดเจน
เอาละครับมาพร้อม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 แล้ว
แล้วก็ไปทางด้านสายลุง ตุ้ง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 
ใจขวา
แล้วก็เฮ้ย
go go
โก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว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 เดี๋ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ย
จากห้อง
ว
วี อาร์ เดี๋ยวรอสักครู่
เดี๋ยวครับดู วี อาร์ สักครู
สักค่รู่ สักครู่ไอ้หนู โอ้
เฮ้ยก่อนมึงจะดีใจป้ายกูขึ้นก่อนเลย
อ่า ไปเอาป้ายขึ้นก่อน
ไอ้เหี้ยป้ายกูพังชิบหายไปวอดหมดแล้ว
โอ้โห แล้วดูไว้เลยถ้าอาจารย์ชัยยะแล้วบอกว่า เป็นปะ
ประตู
และเป็นด้านทีมงานน้องเชลซีเอ็กซ์ทีบีแม่สอด ได้คว้าแชมป์ยิ่งใหญ่ในรายการ UCL ของฟุตบอลเดินสายสยามของประเทศไทยครับกับรายการ เก้าสิบ นาที X เจาะลูกหนัง พี บี ดี เอส X Toy Pro Seven
โกลเด้นโกชามงาน
World